กลับมาที่ประเด็นทางการเมือง
ค่ะ
นี่คุณแมวสาวเรื่องจะส่งคนลงเลือกตั้งซ่อมเขต1ชุมพรหรือไม่
อืม
เชื่อไหมครับมันได้กลายเป็นสุดยอดดราม่า ของพรรคพลังประชารัฐไปแล้วนะ
เออเขากลับไปกลับมาหลายรอบเนื้องงเนาะ
ย้อนกลับไปเมื่อวันอังคารที่14
อืม
ธันวา
ใช่ค่ะ สัปดาห์ที่แล้ว
มีการประชุมคณะกรรมการบริหารพลังประชารัฐมติที่ออกมาก็คือ ให้ส่งคนลงเลือกตั้งซ่อมเขต1ชุมพร
ใช่ค่ะทุกเขต ทั้ง ค่ะ
ขยับมาอีกทีอังคารที่21 ธันวาคม ปรากฏว่า
มติที่ประชุมออกมาอีกแบบหนึ่ง
กรรมการบริหารกลับมติของตัวเอง
ค่ะ
จะไม่ส่งลงเลือกตั้งซ่อมเขต1ชุมพรละ
ใช่เพราะไม่มีสส ไม่ใช่เป็นยุทธศาสตร์โอ้ยสารพัดเหตุผลอธิบาย
คำอธิบายมันไม่ใช่ประเด็นประเด็นก็คือไม่ส่ง
อย่างเยอะ ไม่ส่ง
กลับมติ
กลับมติ
ทันทีที่มีการกลับมติไม่ส่ง
เท่านั้นแหละ
ทนายแดง
ค่ะ ชวริตอาจหาร
อดีตผู้สมัครสสชุมพรเขต1ของพลังประชารัฐซึ่งได้ที่2ครั้งที่แล้ว
ค่ะ ใช่ค่ะ
ได้มาตั้ง 35,000 คะแนน
ห่างกัน 2,000 กว่าเองอ่ะ อืม ใช่ไหมคะแนนห่างกันไม่เยอะใช่ไหม
เยอะเยอะเยอะเกือบเกือบหมื่น
อืม อ๋อเกือบหมื่นอืม
เกือบเกือบหมื่นเกือบเกือบหมื่น ก็ มันจะห่างกันเท่าไหร่ไม่ใช่ประเด็นประเด็นคือมัน
แต่เป็นที่สองอืม
ได้มาตั้ง 35,000 มันไม่ธรรมดาไง
อืม คะแนนเยอะนะ
มันไม่ธรรมดาเมื่อมีการกลับมติไม่ส่งลงเลือกตั้งซ่อมเขต1ชุมพร
ค่ะ
ทนายแดงก็ยื่นใบลาออกจากสมาชิกพรรคพลังประชารัฐ
ใช่เลยโพสต์ให้โซเชียลได้รับรู้กันเลยว่าขอยื่นลาออก
สายๆของเมื่อวานนักข่าว
อืม
ดักหน้าดักหลังลุงป้อมหัวหน้าพรรค
ค่ะ
เอาไม้จ่อปาก ลุงป้อม
จะทบทวนไหม
จะทบทวนไหม
อืม
ทนายแดงลาออกจากสมาชิกพรรคจะมีการทบทวนไหมจะมีการทบทวนไหมหรืออะไรอย่างไร
ค่ะ ไปฟังไหมอันนี้ช็อตสายๆเมื่อวานนี้นะคะ
สายๆนะ
สายๆเมื่อวานย้ำนะว่าจังหวะเวลาสำคัญมากเชิญค่ะ
ท่านหัวหน้าขอเรียนถามอีกเรื่องหนึ่งครับเรื่องชุมพรเนี่ยฮะมี
ก็จบไปแล้วไงชุมพร
ไม่มีกลับมติใช่ไหมเพราะว่า
ไม่มีใครเบอร์คนกลับมาเสีย
เห็นทนายแดงเขาลาออกแล้วจะถึงขั้น
ก็ลาออกไปแล้วก็จบ
ด้วยความเคารพนะครับ
อืมก็ลาออกไปแล้วก็จบ
ตอบสั้นๆแต่สาระครบมันจบไปแล้วไม่มีการกลับมติเขาลาออกไปแล้วก็ถือว่าจบ
ไม่มีการทบทวนอืม อืม
นั่นก็คือตอนสายๆ
ตอนสายๆเมื่อวานนี้23 ธันวา
ปรากฏว่า
อืม
6 โมงเย็นของเมื่อวาน
ค่ะจู่ๆมีการเรียกประชุม
ลุงป้อมเรียกประชุมด่วนเรียกประชุมฉุกเฉินนัดพิเศษ
อืม ค่ะ อืม
เรียกประชุมที่บ้านป่ารอยต่อ
ค่ะ
เรียกประชุมคณะกรรมการบริหารพลังประชารัฐ
จะคุยเรื่องนี้แหละ
กลับมติอีกเป็นครั้งที่สอง
อืม <laughs>
กลับมติอีกเป็นครั้งที่สองคราวนี้จะส่งลงเลือกตั้งซ่อมเขต1ชุมพร
ส่งทนายแดงลง
ทนายแดงนั่นแหละ
อืม
ขณะเดียวกันมันก็เป็นเรื่องที่ประหลาดจริงๆนะ มติของเมื่อวานตอนเย็นๆนะ ตั้งคุณสันติพร้อมพัฒน์ ให้เป็นผอ.เลือกตั้งซ่อมชุมพรเขตหนึ่ง
อืม ไม่ใช่ร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่านะ ฟังดีๆ
คนที่ลงไปทำพื้นที่ก็คือผู้กองธรรมนัส
ก่อนหน้านี้ยกทีมใหญ่ไปเลยนะ กะว่าจะลุยเต็มที่อ่ะ
คนที่ลงไปทำพื้นที่ชุมพร ก็คือผู้กองธรรมนัส
ค่ะ
แต่ตั้งคุณสันติพร้อมพัฒน์ซึ่งเป็นขุนพลภาคเหนือตอนล่าง
ค่ะ ไปดูเลือกตั้งซ่อมชุมพร
เขย่งขาไปเป็นผอ.เลือกตั้งซ่อมที่ชุมพรเขตหนึ่งเกิดอะไรขึ้น
ค่ะ
เราจะไปกันที่
เราก็ไปกันที่คุณสันติพร้อมพัฒน์นะคะรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีฮะคุณสันติฮะ
สวัสดีค่ะท่านรัฐมนตรีคะ
ครับครับ สวัสดีครับ คุณดนัยเอกมหาสวัสดิ์ครับ แล้วก็คุณอมรรัตน์นะครับมหิตรุตและท่านผู้ชมฟังที่อยู่ทางบ้านครับ
ครับครับครับ
สวัสดีครับ
ครับครับสวัสดีครับท่านรัฐมนตรีคุณสันติอย่างนี้ครับคนที่เสนอชื่อคุณสันติให้เป็นผอ.เลือกตั้งซ่อมเขตหนึ่งชุมพร เมื่อวานตอนเย็นเนี่ยนะครับคนที่เสนอชื่อก็คือผู้กองธรรมนัสเลขาพรรคหรือเปล่าถามตรงๆ
ก็จริงๆแล้วก็คือคณะกรรมการบริหารนะครับ ของพรรคที่เสนอนะครับ แล้วก็ ผู้กองเองก็เป็นเลขาธิการพรรคแล้วก็เป็นกรรมการบริหารไปด้วยครับ
โอเคโอเค
ค่ะ
เมื่อครั้งที่มีมติตั้งคุณสุชาติชมกลิ่นไปเป็นผอ.เลือกตั้ง
สุชาติชมกลิ่น สงขลา
ซ่อมที่สงขลาก็เสนอชื่อเขี่ยชื่อโดยผู้กองธรรมนัสมาครั้งนี้ชื่อของคุณสันติไปคุมเลือกตั้งซ่อมที่ชุมพรเนี่ยผู้กองธรรมนัสก็เป็นคนเขี่ยชื่อในที่ประชุมใช่ไหมครับ
จริงๆแล้วเป็นมตินะครับของกรรมการบริหารพรรคที่ เราจะดูแลเราจะดูว่า ผู้หลักผู้ใหญ่ของพรรคเนี่ยที่จะลงไปดู การเลือกตั้งเนี่ยนะครับเหมาะสมในครั้งนั้นๆเนี่ยนะครับ
ครับ ครับ ครับ
ควรจะเป็นใครก็กระจายกันไปครับ
ครับออกกระจายกันไป
อืม
ด้วยความเคารพนะครับผอ.เลือกตั้งมันต้องเป็นคนที่คลุกคลีกับพื้นที่ลงไปทำพื้นที่มาก่อน
ครับ
แล้วคุณเคยผู้สมัคร
กลุ่มสภาพพื้นที่เป็นอย่างดีก็ในเมื่อผู้กองลงไปลุยที่ชุมพรจนกระทั่งไปปักหมุดปักอะไรไว้เยอะแยะแล้วทำไมผู้กองไม่เป็นผอ.เลือกตั้งเองล่ะฮะ
ครับจริงๆครับคุณดนัยคุณอมรรัตน์ครับจริงๆแล้วเนี่ยนะครับ
ครับ
การที่จะส่งผอ.ไปดูแลการเลือกตั้งนั้นนะครับจริงๆพรรคคำนึงถึง ในความต้องการของพี่น้องประชาชนในแต่ละครั้งแต่ละยุคแต่ละสมัยนะครับ
ครับ
อย่างเช่นนะครับ การที่จะส่งผู้ที่มีความเชี่ยวชาญลงไปดูนั้นนะครับเราก็จะดูกระแสของพรรคดูสมาชิกพรรคดูการสนับสนุนนะครับแล้วก็ดู ผู้ที่ลงไปควบคุมนั้นนะว่า มีความรู้ความสามารถในด้านไหนที่พี่น้องประชาชนเนี่ยกำลังต้องการกำลังเดือดร้อนนะครับ อย่างผมเองเนี่ยนะครับ ได้รับความเห็นชอบหรือได้รับการเสนอเนี่ยจากกรรมการบริหารพรรคก็คงมองว่า
ครับ
ผมนะครับ จริงๆแล้วผมก็เป็นผู้แทนราษฎรนะครับทั้ง
ครับ
เลือกเขตเลือกตั้งบัญชีรายชื่ออะไรมานานนะครับแล้วก็
ครับครับ
ผมก็ทำงานนะครับในหลายด้านไม่ว่าจะเป็นเรื่องของคมนาคมเรื่องของพม.เรื่องของกระทรวงการคลังซึ่งขณะนี้เนี่ยกระทรวงการคลังมีบทบาทมากในเรื่องของการแก้ไขปัญหาเรื่องเศรษฐกิจเรื่องสภาพคล่องเรื่องความเป็นอยู่ปากท้องของพ่อพี่น้องประชาชนเรื่องจะต้องอะไรต่างๆเนี่ยมากก็เลยทางกรรมการบริหารเห็นว่ามีความเหมาะสมครับ
ครับ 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 โอเค โอเค ครับ ครับ โอเค
อืม
โอเค ผมเชื่อในความสามารถของคุณสันตินะครับผมไม่ได้มีคำถามเรื่องความสามารถของคุณสันติแต่คราวนี้มันมีเวลาแค่ครึ่งเดือนเท่านั้นเอง
เออ
คุณสันติเองก็ไม่ได้รู้จักพื้นที่ตรงนั้นมาก่อนไม่ได้รู้จักลึกซึ้งกับคนในพื้นที่ตรงนั้นมาก่อน แล้วไปคุมการเลือกตั้งซ่อมมันจะไหวเลยครับแค่ครึ่งเดือนเท่านั้นเองนะ
ค่ะเวลามันสั้นมากอ่ะ
ครับก็จริงๆแล้ว ตามที่ผมได้บอกไปแล้วนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยเหตุที่กรรมการบริหารได้เชิญนะครับกรรมการทุกท่านเนี่ยมาประชุมในเมื่อวานนี้นั้นเนี่ยนะครับก็เกิดจากมติในคราวก่อนนะครับที่เราตัดสินใจว่าเราจะไม่ส่งนะครับแต่ว่าหลังจากที่เราตัดสินใจไปแล้วนะครับในเขตชุมพรเนี่ยพี่น้องประชาชนในชุมพรนะครับได้ส่งสัญญาณได้เรียกร้องมากับกรรมการบริหารพรรคเป็นจำนวนมาก
ครับ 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 ครับ
จนกระทั่ง พี่น้องหลายหลายท่านและพี่น้องส่วนใหญ่ก็จะบอกว่า
อืม
พี่น้องประชาชนเนี่ยนะครับ มีความหวังเกี่ยวกับเรื่องของการแก้ไขปัญหาต่างๆของชาวจังหวัดชุมพรนะครับที่จะเข้าไปดำเนินการเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าในครั้งนี้ถ้าไม่ส่งเนี่ยนะครับและพี่น้องประชาชนเนี่ยนะครับที่เป็นสมาชิกของพรรคพลังประชารัฐก็ดีเนี่ยนะครับว่าแล้วจะไปพึ่งใครจะไปดำเนินการอย่างไรเขาไม่มีตัวแทนเขาอยากจะมีตัวแทนเพราะฉะนั้นเขาเรียกร้องอย่างรุนแรงทางพรรคเลยจะต้องฟังเสียงประชาชนนะครับ
ครับ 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 โอเค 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 ครับ ครับ ครับครับเสียงของประชาชนเราไม่ได้ยินมาก่อนเหรอครับ
อืม
เพิ่งจะมาได้ยินตอนนี้เหรอฮะ
ครับก็ต้องเรียนตรงๆนะครับว่าในขณะที่เรายังไม่มีมติพี่น้องประชาชนก็คิดว่าเราเนี่ยนะครับ
จะส่ง
จะไปส่งจะปรับส่งแต่พอเราเริ่มคิดอย่างนั้นนะครับว่าเราอาจจะนะครับไม่ส่งนะครับมี
จะส่ง อืม
ครับ
มติออกไปอย่างนั้นพี่น้องประชาชนก็ตื่นตัวต้องการ
ครับ ครับ ครับครับ
ให้ตัวแทนของพรรคพลังประชารัฐเนี่ยนะครับไปเป็นตัวแทนที่จะเป็นปากเสียง
ครับ
ไปเป็นปากเสียงในการแก้ปัญหาให้กับเขานะครับ
โอเคโอเคด้วยความเคารพจริงๆนะครับ
ค่ะ
ทุกคนก็รู้นะในแวดวงการเมืองก็รู้ที่มาทำไมครั้งที่แล้วกรรมการบริหารพรรคจึงมีมติไม่ส่งคนลงนะครับแต่ครั้งนี้กลับมติเดิมซึ่งเป็นการกลับมติเป็นครั้งที่สองนะครับจะส่งคนลงละ แล้วอย่างนี้จะอธิบายกับลูกหมีเขาอย่างไรครับ จะอธิบายกับลูกหมีเขาอย่างไรครับ
ครับคืออันนั้นเป็นความเชื่อนะครับเรื่องของลูกหมีเรื่องอะไรนั้นนะครับ
ฮะฮะ
แต่ทางพรรคต้องตอบคำถามพี่น้องประชาชน
อืม
นะครับแล้วทางพรรคจะต้องทำตามนะครับที่พี่น้องประชาชนเนี่ยถึงแม้เราไม่มีสสในพื้นที่นั้นแล้วถ้าพี่น้องประชาชนในพื้นที่นั้นโดยเฉพาะเขตหนึ่งเนี่ยได้เรียกร้องมาถึงขนาดนั้นนะครับ
อืม ครับ ครับ
เราก็ต้องฟังเสียงพี่น้องประชาชนนะครับ
ครับ โอเค
ซึ่งนะครับคุณชวลิตอาจหาญนะครับหรือทนายแดงเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ครับ
ในคราวที่แล้วเนี่ยนะครับเขา
ครับ
อืม
ก็ไม่ใช่ธรรมดานะครับคราวที่แล้วเนี่ยพี่น้องประชาชนในเขตหนึ่งก็ให้การสนับสนุนเขาเนี่ยครับ
ค่ะ
ครับ
ถึง 30,000 กว่าคะแนนนะครับ
ค่ะ
35,000 คะแนนนี่เยอะนะ
คะแนนเหล่านี้
เยอะมาก
เยอะนะเยอะนะ
อันดับ 2
เยอะมากครับแล้วทำอย่างไรครับเราจะทิ้ง
อืม เยอะ
สมาชิกทิ้งผู้ที่เขารักเขาสนับสนุนพรรคพลังประชารัฐนั้นนะครับ
ค่ะ
กรรมการบริหารบอกไม่ได้เราต้องฟังเสียงประชาชนนะ
โอ้
ค่ะ
ครับ
ค่ะ จนถึงตอนนี้ได้คุยกับทนายแดงหรือยังคะ และที่บอกยื่นใบลาออกนี่ตกลงถอนยกเลิกไปหมดแล้วหรือยังคะ
ครับก็คือทนายแดงนั้นน่ะนะครับเขาเพียงแต่ประกาศว่าเขานะ จะทำหนังสือมาขอลาออกแต่ก็ยังไม่มี
ห้า โอเค
ค่ะ
นะครับก็ยังไม่มี
โอเค
ค่ะ
เพราะนั้นเมื่อวานนี้คณะกรรมการบริหารพรรคเนี่ยนะครับโดยคณะกรรมการสรรหาเนี่ยนะครับก็ได้ ส่งชื่อนะครับส่งชื่อทนายแดงนะครับ
โอเค โอเค
ค่ะ
โอเค
ตามที่เขาสรรหาส่งมาให้กับพรรคกรรมการบริหารนะครับก็เลย
ครับ ครับ
ค่ะ
ครับ
มีมติไปเช่นนั้นครับ
ครับ
ค่ะทนายแดงโอเคแล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวจะไปสมัครใช่ไหมคะ ก่อนที่จะปิดรับสมัครใช่ไหมคะ
ก็คงต้องเป็นอย่างนั้นนะครับ
โอเค
ก็เพื่อพี่น้องชาวจังหวัดชุมพร
โอเค
ค่ะ
นั่นเองนะครับ
ครับครับแล้วคุณสันติครับเลือกตั้งครั้งที่แล้วต้นปี 2562 ทนายแดงมาที่2ได้ตั้ง 35,000 ส่วนหนึ่ง
ครับ
มันก็เป็นฝีมือของเสแอดนะฮะ มาครั้งนี้เสแอดยังอยู่ช่วยคนของพลังประชารัฐหรือเปล่าหรือถอนตัวไปแล้วครับเสแอดเนี่ย
ก็ ทราบว่า อันนี้ผมยังไม่ทราบนะครับก็ แต่ว่าการสนับสนุนของพี่น้องประชาชนเนี่ยนะครับแล้วก็ มีตัวแทนของ กำนันแดงเนี่ยนะครับแสดงความ จำนงมาเป็นจำนวนมากนะครับกับกรรมการบริหารกับผู้หลักผู้ใหญ่ของพรรคด้วยนะครับ
ครับ ครับ ครับครับทีนี้ข่าววงในเขาก็บอกว่าเสแอดที่เคยช่วยพลังประชารัฐครั้งที่แล้วเนี่ยเขาสลับขั้วไปอยู่กับภูมิใจไทยเดินตามเดินประกบรัฐมนตรีพิพัฒน์อยู่นะฮะมันจะเป็นเหตุให้ฐานของ พลังประชารัฐในชุมพรมันอ่อนแอลงไหมครับอ่อนแอลงไหมครับเท่าที่ประเมินกันเนี่ยนะฮะ
พลังประชารัฐ หายไปหรือเปล่า
ครับครับคงต้องเรียน คุณดนัยคุณอมรรัตน์นะครับว่า
ครับ
อันนี้แหละนะครับที่พรรคเองเนี่ยนะครับมีความมุ่งมั่นนะครับถึงได้ส่งผมเนี่ยนะครับซึ่งเป็นมือเศรษฐกิจนะครับ
ครับ ครับ ครับ
อยู่กระทรวงการคลังอยู่พม.ดูแล ความทุกข์สุขของประชาชนนะครับแล้วก็ยัง
ครับ ครับ
เคยอยู่
ครับ
กระทรวงเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมเพราะนั้นผมเนี่ยมีความพร้อมนะครับ
ครับ ครับ ครับ
แล้วก็รู้ถึงปัญหาของพี่น้องชาวชุมพรนะครับจากการเป็นผู้บริหารในฝ่ายของ
ครับ ครับ ครับ
ทางรัฐบาลมา
ครับ
นับเป็น10 ปีแล้วครับ
ครับ
ค่ะ
ครับครับ
ผมมั่นใจ
ครับครับคำถามสุดท้าย
ว่าจะแก้ปัญหา
คำถามสุดท้ายเลยนะคุณสันติฮะ
ครับ
สันติ
ที่เขาส่งคุณสันติไปคุมเลือกตั้งซ่อมที่ชุมพรเที่ยวนี้ซึ่งหลายคนก็วิจารณ์ว่ามันผิดฝาผิดตัวผิดที่ผิดทางนะฮะจะส่งคุณสันติไปฆ่าที่นั่นหรือเปล่าเนี่ย
ครับขอบคุณครับครับ อ๋อคือเราทำงานให้กับพรรคนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับก็ต้องมุ่งมั่นนะครับสร้างกระแสนิยมนะครับสร้างศักยภาพของพรรคให้ได้แล้วก็จะต้องเอานโยบายของพรรคเนี่ยนะครับ
โอเค โอเค
ที่นะครับผลิตนโยบายส่งไปให้ทางรัฐบาลเนี่ยนะครับดูแลพี่น้องประชาชนเนี่ย
ครับ ครับ ครับ
โดยเฉพาะกระทรวงการคลังเรา
ครับ
ก็ทราบนะครับว่า
ครับ
กระทรวงการคลังเนี่ย
ครับ
ได้ทำในสิ่งที่ กระตุ้นเศรษฐกิจได้อย่างมากมายมหาศาลอย่างคนละครึ่งนะครับ
โอเค โอเค
ก็เป็น นโยบายของรัฐบาลนี้แล้วการผลิตนโยบายนี้ก็โดยพรรคพลังประชารัฐนั่นเองครับ
โอเค โอเค โอเคเอาละครับ
ค่ะ อ่ะเดี๋ยวไปรอดูผลอีกทีแล้วกันนะคะขอบคุณค่ะ
ก็ขอเป็นกำลังใจครับคุณสันติครับ
ครับครับขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ
ขอบพระคุณมากครับ
ค่ะขอบคุณนะคะ
คุณ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ผู้ชมครับ
ครับ
ค่ะ
ครับครับ
สวัสดีครับ
คุณสันติพร้อมพัฒน์นะคะรัฐมนตรีช่วยคลังค่ะผอ.คุมเลือกตั้งซ่อมชุมพรเขต1 รอดู
แกเป็นขุนพลภาคเหนือตอนล่างนะ
ใช่
เขาเรียกกันเจ้าพ่อมะขามหวานไง
ใช่เพชรบูรณ์
เพชรบูรณ์
เพชรบูรณ์ถิ่นเพชรบูรณ์
แต่ส่งไปคุมเลือกตั้งซ่อมที่ชุมพร
เดี๋ยวก็รู้
เดี๋ยวก็รู้
10 กว่าวันเองเดี๋ยวเลือกละเดี๋ยวเลือกตั้งก็ไปวัดกันตรงนั้นแหละ
เหมือนอย่างกรณีส่งจับกังหนึ่ง
แต่คุณสุชาติเขาออกตัวเลยนะว่าเขาไม่มีข้อมูล
มัน ส่งเหมือนอย่างกรณีส่งจับกังหนึ่งเจ้าพ่
สงขลาเขต6
อตะวันออก เจ้าพ่อตะวันออกไปคุมเลือกตั้งที่สงขลา
ก็แกบอกแล้วไงสารภาพไม่มีข้อมูลต้องทำการบ้านเองเลยนะทั้งคืนอ่ะถึงมีข้อมูลอ่ะผู้สมัครอ่ะ
ด้วยความเคารพ ส่งไปฆ่าหรือเปล่าเนี่ย
รอดูเดี๋ยว
โอ้ยดราม่าจริงๆพรรคเนี่ยสุดยอดดราม่า
หลัง16เดี๋ยวมาว่ากันว่าส่งไปฆ่าหรือส่งไปเชียร์หรือส่งไปอะไร
เดี๋ยวก็รู้ สมมติว่าถ้าเกิดชนะล่ะ
ก็นี่ไงอย่าเพิ่งประมาทก็รอดูก่อนว่าจะส่งไปฆ่าหรือส่งไปสร้างผลงานรออดใจรอมาดูกันต่อ